สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับกลับมาพบกับช่อง Red Corner กันอีกครั้งหนึ่งนะ Arsenal ของเรานะครับผมกลับมาโชว์ฟอร์มดุอีกครั้งหนึ่งนะโดยเปิดบ้านถลุงโมนาโกไปขาดลอยสามประตูต่อศูนย์นัดนี้นะครับบุกโยซาก้าเนี่ยโดดเด่นอีกแล้วนะมีส่วนร่วมกับทั้งสามประตูเลยนะครับผมโดยยิงไปสองแอสซิสต์หนึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันหลังเกมสักหน่อยหนึ่งนะครับ โดยสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่ลงสนามในเกมนี้สำหรับเจ้าบ้าน Arsenal มาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นดาวิดลายากองหลังสี่คนนะครับคู่เซนเตอร์เป็นวิลเลียมซาลิบาจับคู่กับยาคูบคิวิออแบ็คขวาเกมนี้นะครับใช้พี่หมึกปาเตนะส่วนแบ็กซ้ายเกมนี้นะครับผมใช้เจ้าหนูไมลูอิสเกลลี่นะครับผมซึ่งก็เป็นการเดบิวต์เกมแรกของเจ้าตัวในรายการนี้ด้วยนะในส่วนของแดนกลางนะครับก็จะเป็นน้องเมเมริโนกับน้องข้าวดีแคนไลท์นะครับผมเพย์เมเกอร์ก็เป็นกัปตันโอเดกาดแนวรุกสามตัวเนี่ยปีกขวาก็ต้องเป็นบุกโยซาก้าแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมส่วนทางซ้ายเนี่ยเกมนี้เป็นกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับผมหน้าเป้า false nine เนี่ยใช้เป็นกาเบรียลเชซุส ด้านทีมเยือนโมนาโกนะครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นลาโดสลาฟมาเยสกี้กองหลังสี่คนนะครับคู่เซนเตอร์เป็นทีโลเคเลอร์จับคู่กับโมฮัมเหม็ดซาลิซูแบ็คขวาเป็นวันเดอร์สันแบ็คซ้ายเป็นคาโยเอลิเก้แดนกลางสองตัวนะครับจะเป็นลามินกามาร่าจับคู่กับซองกาดูมากาซ่าแนวรุกสามตัวเนี่ยปีกขวาเป็นมาเยสอักลิอูดทางซ้ายเนี่ยเป็นเอลิสเบนเซกีส่วนหน้าต่ำเนี่ยเป็นอเล็กซานเดอร์โกโลวินหน้าเป้าเป็นบิลเอมโบโล ในช่วงสิบนาทีแรกนะครับเกมของ Arsenal ดูดีกว่าทีมเยือนเล็กน้อยนะครับโดยได้ลุ้นก่อนจากการยิงของกาเบรียลเชซุสนะครับแต่ว่าไปติดเซฟของลาโดสลาฟมาเยสกี้นายทวารของโมนาโกก่อนที่ทีมเยือนเนี่ยจะได้เสียวบ้านจากอเล็กซานเดอร์โกโลวินนะครับแต่ว่ายิงบอลหลุดกรอบไปนิดเดียว จนนาทีที่สามสิบสี่นะครับ Arsenal ก็ได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะที่กาเบรียลเชซุสเนี่ยเปิดบอลเลียดมาที่เสาสองให้กับบุกโยซาก้านะครับยิงจ่อๆเข้าไปทำให้ Arsenal ออกนำทีมเยือนหนึ่งประตูต่อศูนย์ นาทีที่สามสิบเก้านะครับ Arsenal น่าได้ประตูเพิ่มเหลือเกินนะครับผมจากจังหวะที่กัปตันมาร์ตินโอเดกาเนี่ยได้บอลหลุดเดี่ยวเข้าไปลุ้นจบสกอร์แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยยิงบอลออกหลังไปอย่างน่าเสียดาย ช่วงเวลาที่เหลือก็ไม่มีประตูเพิ่มเติมนะครับจบครึ่งแรก Arsenal ออกนำโมนาโกไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ เข้าสู่ครึ่งหลังนะครับโมนาโกก็สู้กับเจ้าถิ่นได้ดีขึ้นแล้วก็น่าจะได้ประตูตีเสมอจากจังหวะที่บิลเอมโบโลเนี่ยได้ยิงเน้นๆในเขตโทษแต่ว่าบอลไม่ตรงกรอบ นาทีที่เจ็ดสิบแปดนะครับ Arsenal มาได้ประตูที่สองจากความผิดพลาดของผู้รักษาประตูทีมเยือนนะครับซึ่งเตะบอลมาเข้าทางบุกโยซาก้าก็ยิงสวนเข้าไปง่ายๆเลยนะครับทำให้ Arsenal ออกนำสองประตูต่อศูนย์เท่านั้นยังไม่พอนะครับนาทีที่แปดสิบแปด Arsenal มาได้ประตูที่สามจากจังหวะที่บุกโยซาก้าเนี่ยกึ่งยิงกึ่งเปิดมาหน้าประตูแล้วก็เป็นไคฮาแวร์ตตัวสำรองนะครับสกิดบอลเปลี่ยนทางเข้าไปทำให้ Arsenal ออกนำสามประตูต่อศูนย์ เวลาที่เหลือก็ไม่มีประตูเพิ่มเติมนะครับจบเกม Arsenal เปิดบ้านอัดโมนาโกไปสบายๆสามประตูต่อศูนย์ตอนนี้พุ่งขึ้นมาเป็นอันดับที่สามของตารางนะครับมีสิบสามคะแนนจากการลงเล่นหกนัดส่วนโมนาโกเนี่ยหล่นไปอยู่อันดับที่สิบหกนะครับมีสิบคะแนนเท่าเดิม โดยมิเกลอาร์เตต้านะครับผู้จัดการทีมของ Arsenal เราเนี่ยให้สัมภาษณ์หลังเกมเปิดบ้านเอาชนะโมนาโกสามประตูต่อศูนย์โดยเขากล่าวว่าผมมีความสุขมากเพราะมันเป็นเรื่องยากเสมอที่จะชนะในแชมเปี้ยนลีกการชนะสามต่อศูนย์และไม่เสียประตูทำให้เราอยู่ในตำแหน่งที่ดีบนตารางคะแนนผมยังพอใจมากที่ได้เห็นผู้เล่นบางคนได้ลงสนามเช่นไมล์ที่ได้ลงไปเล่นเป็นตัวจริงนัดแรกในแชมเปี้ยนลีกด้วยอายุสิบแปดปีและโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมมันน่าประทับใจมาก เขาได้พิสูจน์ตัวเองจนเราไว้ใจและเชื่อมั่นในตัวเขาแน่นอนว่ามีเงื่อนไขบางอย่างที่เอื้อให้เขาได้มาถึงจุดนี้และเมื่อเขาได้รับโอกาสเขาก็คว้ามันไว้ได้ เขาเล่นด้วยคาแรคเตอร์ที่ยอดเยี่ยมความกล้าหาญและการแข่งขันในเกมที่ดีมาก นักข่าวก็ถามต่อไปอีกว่าซาก้าเนี่ยเข้าขั้นเป็นนักเตะระดับโลกแล้วหรือยังอาร์เตต้าก็ตอบว่าการจะเป็นนักเตะระดับนั้นได้คุณจำเป็นต้องทำผลงานที่ยอดเยี่ยมให้ได้แบบต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปีซึ่งคุณสามารถจับให้เขาอยู่ในกลุ่มนั้นได้แล้วเพราะเขาเล่นได้ยอดเยี่ยมด้วยวัยแค่นี้และทำได้ดีอย่างต่อเนื่องตลอดช่วงหกปีแรกของการเป็นนักเตะอาชีพของเขาซึ่งซาก้าเนี่ยก็ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของ Arsenal ครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบแปด เขายังมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นไปอีกด้วยตอนนี้เขามีเพื่อนร่วมทีมและสภาพแวดล้อมที่จะช่วยทำให้เขาเล่นได้ดีอย่างต่อเนื่องและผมมั่นใจว่าเขาจะทำแบบนั้นได้แน่นอน โดยเจ้าหนูไมลูอิสเกลลี่เนี่ยก็พูดถึงการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครั้งแรกในศึกแชมเปี้ยนลีกโดยเขากล่าวว่าผมภูมิใจในตัวเองผมเชื่อมั่นในตัวเองผมมาไกลมากผมแค่อยากจะขอบคุณทุกๆคนที่ให้โอกาสผมและผมหวังว่านี่จะเป็นโอกาสแรกจากหลายๆครั้งผมจะก้าวต่อไปจากตรงนี้ จากเด็กที่ฮาแลนด์สบถใส่ในวันนั้นนะครับถามว่ามึงใครวะสู่ดาวรุ่งที่แจ้งเกิดเต็มตัวในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับผมโดยเป็นดาวรุ่งอายุน้อยที่สุดในรอบ สิบสาม ปีที่ได้ลงเล่นตัวจริงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้กับ Arsenal ในวัยเพียง สิบแปด ปี เจ็ดสิบหก วัน สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปนะครับ Arsenal ก็ยังคงได้เล่นในบ้านต่อไปนะครับโดยจะกลับมาเตะใน Premier league นะโดยจะพบกับท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันในวันเสาร์ที่ สิบสี่ ธันวาคมเวลา สี่ ทุ่มตามเวลาในประเทศไทย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลคำพูดหรือว่าสิ่งใดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับเหมือนเช่นเคยก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อคอยติดตามคลิปใหม่ๆของช่องเราแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่อง Red Corner ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผมช่วงนี้อาจจะมาช้าไปบ้างนะครับเพราะว่าด้วยงานหลักเนี่ยอาจจะยุ่งๆนิดหน่อยบวกกับช่วงนี้โปรแกรมมันถี่นิดนึงนะครับก็อาจจะมาช้านิดๆหน่อยๆก็อย่าเพิ่งหนีหายหรือทิ้งกันไปเลยนะครับผม นะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ